ก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยรอคอยเนาะมันเป็น ไม้ตัวใหม่จาก Yonex นะคะ มันชื่อรุ่นว่า arcsaber เจ็ด Pro นะคะมันซีรีส์เนี้ยมันหายไปนานละ แล้วก็นักกีฬาที่ใช้เนี่ยแต่ก่อนนะก็จะมีเทาฟิก จากอินโดเนาะมีเควินเควินก็ใช้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยคนที่ใช้ก็จะเป็นบาสเดชาพลเนาะคู่ผสม ของไทยเรานะคะ แล้วก็มีห่วงดงปิงเนาะก็เป็นคู่ผสมของจีนนะคะ Arcsaber เนี้ยมันเป็นตระกูลของไม้ไม้ที่เล่น จุดเด่นในการควบคุมลูกนะคะ การควบคุมลูกเนี่ยมันก็หมายถึงว่า เราจะสามารถสร้างเกม ในการตี ได้แม่นยำมากขึ้นเนาะเออวางลูกแต่งเกมอะไรเงี้ยมันจะเป็นไม้สายนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู เทคโนโลยีที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะมันมันอัพมาจากซีรีส์เดิมเนี่ยเยอะขึ้นมากเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีกันนะคะ
เทคโนโลยีที่มากับ Arcsaber เจ็ด Pro นะคะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ Torque to Flight Shaft นะคะ จะช่วยใน เรื่องของการเพิ่มแรงส่งลูกเนาะก้านมันจะมีความเด้งมากขึ้นนะคะ จากตัวเดิม ต่อมาเป็น Enhanced Arcsaber Frame นะคะ หัวไม้เนี่ยมันจะช่วยยึดจับแล้วก็ลดความไม่มั่นคงของลูกเนี่ยเพื่อเพิ่มการ control แล้วก็แรงส่งได้ดีขึ้น แล้วก็ Pocketing Booster นะคะ ตัวนี้มันเป็นเรื่องของความยืดหยุ่นของ frame เนาะช่วยในการยึดจับลูกบนหน้าไม้ได้ดีขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับไม้ control ส่วนสเปคไม้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ สี่ ยูเนาะประมาณ แปดสิบสาม กรัม grip จี ห้า นะคะ แล้วก็ balance point เนี่ย สองเก้าแปด swing weight แปดสิบสาม นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้ เยอะเนาะเพราะว่ามันเป็นไม้สาย control ขึ้นเอ็นได้ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะ
เราจะมาพูดถึง feeling ในการตีเนาะ คือไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ที่เป็นสาย control เป็นไม้ balance เนาะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะคาดหวังลูกตบจากไม้ตัวเนี้ยมีได้นะคะไม่ใช่ว่ามันตบไม่แรงนะมันตบได้กลางๆอืมแล้วก็เวลาที่เราตีไปเนี่ย ลูกเซฟเนาะมันก็ทำได้ง่ายนะคะ ลูกรับ ก็เป็นเรื่องที่แบบดีมากๆเนาะคือไม้ตัวนี้เวลาที่แป้งตีเนี่ย ลูกรับอะรู้สึกว่ามันช่วยในการส่งแรงช่วยในการดีดได้ดีมากจุดเด่นของมันเลยเนี่ยคือ ก้านไม้นะคะก้านมันเนี่ย เหมือนก้านติดสปริงอะ ถ้าใครเคยตี แปดแปด ดีโปเนี่ยเออเราจะรู้สึกเลยว่า มันมันรู้สึกเหมือนติดสปริงอะมันคล้าย แปดแปด ดีโปเลยก้านมันนะอ่ะ แล้วก็ต่อมาลูกตบ ลูกตบอ่ะ มันจะ แป้งไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยเราเท่าไหร่เออ แต่ว่าเวลาที่เราตบไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่าไม้ตัวเนี้ยมันมันแน่นแล้วก็ฟีลลิ่งตอนที่เรากระทบลูกเนี่ยมันดีมากๆรู้สึกเหมือนมันตบหนักเนาะแล้วก็ไม้ตัวเนี้ยมันจะแบบเสียงดังแล้วก็แน่นอ่ะเออถ้าเทียบกับไม้อื่นนะเออ ไม้เนี้ยตบมันแต่ถามว่าช่วย ทำให้เราตบหนักขึ้นไหม มันไม่ได้ช่วยแต่ฟีลลิ่งที่มันตอบสนองต่อร่างกายเราอะเออมันสนุกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องความไวของหน้าไม้เนาะความไวหน้าไม้เนี่ยรู้สึกว่ามันเฉยๆนะไม่ได้ไวขนาดนั้น เอ่อจุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่อง sweet spot เนาะ คือรู้สึกว่า sweet spot มันใหญ่ใหญ่จริงๆเพราะว่า ไม่ว่าเราจะตีแบบ องศาไหนอะ รู้สึกว่ายังไงมันก็โดนกลางไม้เออ มันมันเป็นไม้ตีง่ายตัวหนึ่งเนาะ แต่ ไม้ตัวเนี้ย ไม่ได้ช่วยผ่อนแรงอะไรอะไรขนาดนั้นเนาะ ผ่อนแรงในเรื่องของการรับเอออันเนี้ยรู้สึกว่าก้านมันช่วยส่งแต่เรื่องลูกตบ เราต้องใช้แรงตัวเองเนาะถ้าเรามีแรงน้อย คุณก็ตีได้เบาถ้าคุณแรงเยอะ คุณก็ตีได้แรง อ่า แต่ตบสนุกตบสนุกกว่าไม้อื่นตัวเนี้ยเออคือคือเสียงมันจะดังแบบปุ้งป้างเออบอกไม่ถูกอ่ะเออแต่รู้สึกว่ามันมันตบสนุกกว่าไม้อื่นนะคะแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้กันมากๆเลยเนาะว่ามันต่างกับ Arcsaber สิบเอ็ด Pro ยังไงนะคะ เออ อันแรกเลยเนาะคือสี สีเนี่ยมันมันโคตรคล้ายกันเลยนะมันเป็นสีอะไรเนี่ยเทาๆเงินเงินอ่ะเออ แล้วก็ มันจะต่างกันที่มันเป็นสีแดงกับสีเหลืองเนาะเหลืองมะนาวสีแดงเนี่ยคือตัวสิบเอ็ด Pro สีเหลืองเนี่ยคือเจ็ด Pro ข้อแรกเลยคือก้าน ก้านของสิบเอ็ด Pro เนี่ยมันจะแข็งกว่า แข็งกว่ามันก็มาพร้อมกับ speed ลูกที่ถ้าสมมุติว่าเราแรงถึง ในตัวก้านที่มันแข็งนะ speed ลูกที่ออกไปเนี่ยมันจะเร็วกว่าไอ้เจ็ด Pro เนี่ยมากเลยคือก้านก้านเจ็ด Pro เนี่ยมันเป็นก้านกลางเนาะส่วนสิบเอ็ด Pro เป็นก้านแข็ง เวลาที่เรากระแทกลูกเนี่ยกระแทกด้วยแรงเท่ากันเนี่ยสิบเอ็ด Pro อะ speed ลูกดีกว่าเยอะเลยเนาะ แล้วก็ลูกตบก็เหมือนกัน คือลูกมันจะพุ่งกว่า คือมันไม่ได้แรงกว่านะแต่มันพุ่งแล้วก็เร็วกว่าเนาะด้วยความที่มันก้านมันแข็ง แต่ถามว่าถ้าคุณแบบแรงไม่ดีข้อมือไม่ดีเนี่ยทักษะแบบยังไม่ได้มากขนาดนั้นเนี่ย ก็ยังเชียร์เจ็ด Pro อยู่เพราะว่าเจ็ด Pro เนี่ยก้านมันอ่อนกว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของ การส่งลูกได้ไกลขึ้นนะคะ อืมแต่ถ้าคนที่แบบเขาแบบ แข็งแรงแข็งแรงระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็จะชอบก้านแข็งๆเนาะเพราะว่าเวลาตีเนี่ยมันก็จะตามมือเราอ่ะมันจะไม่ไม่ย้วยไม่ยวบอ่า แล้วก็ถามว่าไม้ ตัวนี้เหมาะกับใครนะคะ คือไม้ตัวเนี้ยมันมันตีง่ายนะมันเป็นไม้ตีง่ายเป็นไม้ balance เนาะใครที่ชอบเล่นสาย balance เนี่ย แบบตบได้รับดีนะคะก็ตัวนี้เลยนะแต่ถ้าใครที่เป็นสายบุกเนี่ยก็ไม่เชียร์นะเพราะว่า มันมันไม่ได้ช่วยให้เราตบแรงขึ้นเออแต่ช่วยให้เราได้รับดีวางดี control ลูกง่ายเนาะ คือไม้ตัวเนี้ย เวลา เราจะเล่นเกมบุกเนี่ย คือถ้าอยู่ดีเราไปตบเลยจากหลังคอร์ตเนี่ยโอกาสที่จะได้แต้มมันน้อยนะคะ มันจะต้อง เป็นเกมที่แบบเปลี่ยนรับเป็นบุกเงี้ยเออ ตบกลางคอร์ตเนี่ยเออมีโอกาสได้แต้มเยอะมากกว่าที่จะไปตบหลังคอร์ตเนาะเพราะว่ามัน มันเป็นไม้แบบสายวาง เออ สายวาง สายแบบ เปลี่ยนรับเป็นบุกอะเออ แล้วก็ ผู้หญิงตีได้ไหมเนาะ ผู้หญิง อย่างแป้งเนี่ยแป้งก็ตีไหวนะ เออ ตีไหวไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกล้าหรืออะไรนะ แต่ถ้าเทียบกับ Hypersonic แล้วกันเนาะ เออ เป็นไม้ที่ เป็นไม้ที่แป้งก็ชอบไม้หนึ่งเนาะ Hypersonic เนี่ย หัวมันจะหนักกว่านี้ นิดนึงนะคะ แล้วก็ไม้จะไวกว่า เออ ทำให้ ทำให้ คือมันช่วยเราผ่อนแรงนิดนึงอะ่ะ เออ แต่อันเนี้ยมันต้องใช้แรงตัวเองล้วนๆ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยแบบในเรื่องการตบหรืออะไร คือ Hypersonic อ่ะ มันจะมีหัวที่แบบเออช่วยกดลงมาเนาะ แต่อันเนี้ยเราจะต้องใช้ข้อมือ แต่ feeling ของการตบอะตัวเนี้ยมันกว่า เออ มันจะแบบ ไม่รู้สิ มันจะแน่นๆ ตุ้มๆ บอกไม่ถูกอะแต่แต่ Hypersonic ก็คือได้ความไว แล้วก็ช่วยในเรื่องการตบให้แรงขึ้น ส่วนถ้าเทียบกับ Nanoflare เจ็ดร้อย Nanoflare เจ็ดร้อย เนี่ย รู้สึกว่าก้านมันจะดีดกว่า แล้วก็คือตัวนี้มันเหมือนก้านมันจะแน่นๆกว่า เออ ส่วนเจ็ดร้อยมันจะไม่แน่นเท่านี้ ใครที่เคยตีเจ็ดร้อยอยู่แล้วเนี่ย ก็ตีตัวนี้ได้นะ แต่ต้องใช้แรงตัวเองเพิ่มขึ้นนิดนึง เจ็ดร้อยก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะเท่าตัวนี้ แต่คุณภาพลูก feeling ในการตีตัวนี้สนุกกว่า ก็เดี๋ยวจะมีคลิปพี่ๆในคอร์ตนะคะ ที่เขาใช้ไม้นี้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวลองไปฟังเขาดูว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมีคลิปตอนที่พี่เขาตีให้ดูด้วยเนาะ ซึ่งเป็นพี่คนที่จะตีคู่กับแป้งนะคะ พี่นะตีเจ็ด Pro แล้วเป็นไงบ้างคะ
พี่ว่าดีนะเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ใช้แบบนาโนแฟร์เจ็ดร้อยเนี่ย
อ่า
แต่พอมาเปลี่ยนเจ็ด Pro เนี่ยคือ ความคุ้นเคยอ่ะมันเหมือนเดิมแต่ดีดีกว่าตรงที่แบบ
อ่า
เวลาเรา ตีลูกหน้าอ่ะพี่เป็นคนแบบตีลูกหน้า speed ลูกมันช้าแต่พออันเนี้ยคือเหมือนเราไม่ค่อยได้ออกแรงลูกมันก็พุ่งพุ่งเอง
อ่า ไม้มันช่วยส่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ดุ ทุบอะไรอย่างเงี้ย ด้านหลังก็
แน่นกว่าตัวเดิม
ได้ แน่นกว่าตีสบายกว่า
อืม แล้วสรุปชอบอันไหนมากกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
อ่า
แต่ถ้าในเกมคือถ้ามันแชร์แบบนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้เจ็ดร้อยได้เลย
อ่า อ๋อ เก่งเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ไม่เก่งครับ
โอเค ลองมาแล้วเป็นไงบ้างพี่เอก
เป็นไม้ที่สีสวยมากเลย
อ่าชอบปะ
แล้ว feeling ตีดี ไม่เบามากไม่หนักมาก
อ่า
เป็นไม้กลางๆ คือ save นี่คือไม่เปลืองแรงเลย
อืม
save สบายมาก แล้วแต่เพียงแต่ว่าอย่างลูกตบ ถ้าคนเป็นมีข้อมือเนี่ย จะตบได้ดีมาก ตบจิกด้วย
อืม
คืออันนี้อยู่ที่แรงกับข้อมือละ
อืม
รวมๆแล้วคือตีสบาย คือเสียอย่างเดียวราคา
โอเค
ถ้าถ้ารับได้คือไม้เนี้ย ตีได้เลย
ดีดดีไหม
ดีดก็คือรับนี่คือสบายสบายกว่าที่เป็นไม้เป็นพวก หัวหนักเยอะๆ
อืม
อันนี้คือได้หมดเลยทั้งรุกทั้งรับเลย
โอเค สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ ใครที่มีคำถามก็ยังสอบถามกันมาได้ทาง Facebook เหมือนเดิมนะคะ